สีชมพูเห็นไหมที่มันถือป้ายสีเสื้อชมพูน่ะ ใส่รองเท้าส้นสูงพี่ ส้นสูงกิบเล็กๆ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินขบวนของ วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินครับตอนนี้ก็เป็นนำขบวนจากอวทนะครับ
ยิ้มสวยๆหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อย
ก็จะมีการถือป้ายวิทยาลัยนะครับ คำขวัญวิทยาลัย ตอนนี้เป็นป้าย สืบสานประเพณีชนสี่เผ่านะครับ ตามด้วยการถือธง ขอบคุณวงโยสวาทิตนะครับอนุเคราะห์จากวงโยธวาทิตของโรงเรียนสว่างแดนดินครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสว่างแดนดินนะครับ ให้ความอนุเคราะห์มา เป็นจังหวะในการเดินขบวนให้กับหมากเหลืองเกมครั้งที่สิบเจ็ดของวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินครับขบวนแรกเป็นขบวนของสีแสดครับ มีหนุ่มหล่อนะครับเป็นคนถือป้าย อ๋อ ช่วยส่งกำลังใจให้กับ หนุ่มหล่อของสีแสดด้วยนะครับ เป็นการโชว์เล็กน้อยจาก คอนนะครับ
ห้า เจ็ด แปด
โอ้ โอเค เป็นการโชว์เล็กน้อยครับจากคณะสีแสดนะครับ ผ่านไปในชุดของ ไม้คอน ทั้งหมดมีจำนวนห้า สมาชิกห้าคนครับ ของสีแสดจะเป็นตัวแทนของเผ่าไทยย้อนะครับ ไทยย้อที่อยู่ ในอำเภอสว่างแดนดินก็จะมีหมู่บ้านหลักๆก็คือหมู่บ้านหัน แล้วก็บ้านง่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นตำรับของไทยย้อ เป็นหนุ่มหล่อและก็สาวสวยนะครับ อ่าเดี๋ยวแพนความสวยขอโบกมือหน่อยโบกมือได้ไหม อ่า อ่า กับหนุ่มหล่อครับมาเชิญ จะน่ากลัวนิดนึงนะครับเพราะเขามีมีดนะครับ ผู้ชาย ผู้ชายไม่ควรเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้นะครับ เพราะผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดเขาเห็นใครที่เป็นผู้ชาย เขาจะฟันอย่างเดียวเพราะเขามีดาบ ครับ ดาบคมไหมครับ เดี๋ยวชักดาบให้ดูหน่อยโอ้โห ดาบคมมากเลยนะครับแม่หมออันนี้มาในตรีมอะไรเอ่ย เขาเรียกว่า
อ่า แม่บาหยันค่ะ
แม่บาหยัน
แบบหมายถึงแบบพวกร่างทรง
อ๋อร่างทรง แสดงว่าเกี่ยวกับการปลุกเสก เกี่ยวกับการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับ นะครับของเข้าเนี่ย เจอแม่บาหยันเข้าไป ผีก็จะโดนฟัน ใช่ไหม เขาน่ากลัวมากครับ ต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไร พิธีอะไร
บายสีของ
โอ้เป็นพิธีกรรมของ แม่บาหยันนี่เอง ก็จะสนใจอยู่อย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าเปิดฝาหรือยัง น่าจะมีการเปิดแล้วนะครับ ของแท้นะครับไม่ใช่ของเทียม มาแล้วครับตัวแทนของ อ่าสกลระเบอนะครับ โดยนางป้ายก็ สาวตัน ผู้เรื่องเลย อืม ตันลี่นะครับตันลี่ สถานะตอนนี้เป็นยังไงครับ
แดดร้อนค่ะ
สถานะตอนนี้เป็นยังไงครับ
โสดค่ะ
โอเคครับพูดออกสื่อก็จะประมาณนี้ ตันลี่ครับส่งเข้าประกวด อันนี้ดรัมเมเยอร์ไหมเนี่ย เชียร์ลีดเดอร์ลีดแดนใช่ไหมครับโอเค อันนี้เขามาในตรีมอะไรเอ่ย
อ่าพยอค่ะ
โอ้ยดูแล้ว สวยจังเลย
อย่าซูมค่ะมัน
เริ่มจะยื้อแล้วครับ มา โอ้โห จิกได้จิกกล้องแทบแตก โอ้โหโอ้โห ยื้อยัง อ่าได้อยู่ได้เอ้ยคนน้ำไม่อาบไม่เล่นด้วย โอ้เดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะครับม้านะครับขอซูมนิดนึง ว้ายอะไรเนี่ย เออสองคนนี้หน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนแฝดเลย แฝดใช่ไหมครับ โอ้แฝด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  เอ้าแหคือประมาณโซเนโซเน เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์นะครับต่อไปนี้จะเป็นการโชว์การหว่านแหนะครับ อ่า หว่านบกไม่แตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงละเออ อ่า นะครับ ก็จะเป็นการลำเลียงใส่ศอกนะครับก็จะ เขาเรียกว่าไล่ตาแหก่อนตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ห้า มาเลยมาเลยโอ้ย โอ้โห เขาเรียกว่า ไม่ปลาหลดก็ปลาไหลนะครับรุ่นนี้โอ้ย โอ้ยเอาเอาขออีกสักดอก แก้วโตแก้วโต เออเออ อ่ามีมือที่สองครับมีมือสำรอง บาวต้า อ่านี่คือแล้วคือแล้ววันนี้ คือแล้วคือแล้ว อ่าอ่า เอาเลยครับ เอองุมงุมงุมโอ้ย เออ คือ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 แล้วคือแล้ว โอ้อันนี้บั้งไฟบั้งไฟ เป็นไงยังเนาะ เดี๋ยวจะครั้งละ เอาลองแง่เบิ่งดูแง่จังไหน มีทางแง่อยู่ป่ะนี่ อู้ใหญ่จังเลย โอ้โหสองฟากฝั่ง โบกไม้โบกมือหน่อยครับ ไม่ไหวแล้วอันนี้คือสัญลักษณ์ของคุณไม่ไหวแล้ว ไหวไหม น่าสนใจจังเลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าโอ้ โอ้โห อีกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่พื้นครับ หล่นหมดเลยครับ อันนี้ได้ยังมั้ยนี่มีเข่าปะนี่ อ่ะลองเปิดดูซิมันจะมีอะไรโอ้ย
จะกินน้ำทางไปแล้ว
อันนี้ ใครได้เป็นภรรยาก็ ไม่ผ่านนะครับ ข้าวแห้ง ข้าวแห้งใน ในกระติบข้าวเนี่ยแห้งหมดเลย แสดงว่า ตื่นสาย เอ้ย เห็นแล้วคนนี้ล่ะตื่นสายไหม โอ้ยเหมือนกันเลยไม่แตกต่างกันเลย กระติบข้าว เราต้อง เราต้องเอาออกนะเราต้องจกออกให้มันหมดนะ เอาโบกไม้โบกมือหน่อย ไม้โบกมือหน่อย ไม้โบกมือหน่อยครับ ซาโอรินะครับสาวสวยต้องเบรก เจอคนนี้ต้องเบรก คนนี้น่าจะไปเป็น แม่หมอนะ ไม่น่าพลาดเลย อ่า เย้ โอเคนะครับอันนี้คือนางป้ายอัศนีคำรณ แต่ยังไม่รู้ความหมายนะว่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร สีฟ้าโอ้ถ้าเขียนสีฟ้ามันจะธรรมดาเกินไปนะครับก็เลยมีคำนี้เพราะๆนะครับเขาเรียกว่าอัศนีคำรณ โอเคสวยงามมากครับ มือธง ผ่านด้วยคทากร ระวังฟาดขุมตากันนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ หนุ่มหล่อ สถานะโสดไม่โสดครับ โสดโสดครับพูดออกสื่อครับแบบมานี้ครับ ทำไมหน้าบูดจังเลยครับ ผู้นำเชียร์ทำไม บูดจังเลยครับ อยากเบิ้งแอลหมอแคนนะ หมอแคนแอลดีปะโอ้โห แอลดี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  เออ โอเค โบกไม้โบกมือหน่อย โบกมือหน่อย ตัวนี้เป็นตัวแทนของสีฟ้านะครับก็จะอยู่ในเผ่าของไทยกะเลิง กับไทยกะเลิงไทยกะเลิง ทำการแง่ไข่มดแดง วงโยวงที่สองนะครับให้เกียรติจาก วงโยธวาทิต บ้านเปื่อยทานตะวัน อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ผ่านไปนะครับวงโยธวาทิต เป็น จากบ้านเปือยทานตะวันครับ อันนี้เป็นตัวแทนของสีเขียวนะครับถือป้าย ป้ายสีนะครับก็จากคณะสีเขียว ต่อมาตามด้วย คนถือธงนะครับ
กินสองคู่ ขาเดียง
ใคร
บินเปลี่ยนเป็นปีเตอร์ เขาถ้ากว่าจะเป็น
ปีเตอร์
โดนนะ
อันนี้เป็นผู้นำเชียร์นะครับจากคณะสีเขียว นะครับ ก็จะประกอบด้วยทั้งป้ายผู้นำเชียร์แล้วก็ ชายสามแล้วก็หญิงหกครับ สาวสวยโบกไม้โบกมือหน่อย ต่อมาเป็นเผ่าภูไทยนะครับผู้ถือป้ายเผ่าสุดหล่อ นะครับ มี บายสีด้วยนะครับโบกไม้โบกมือหน่อยเร็วอันนี้เป็นนางรำของเผ่าภูไทยครับ
ถ่ายจากไอโฟนอะไรคะ
อันนี้ถ่ายจาก iPhone สิบเอ็ด ธรรมดานะครับ
หกสิบสี่จิก
หกสิบสี่ จี บี โอ้โห โอ้โห สเต็ป โอ้โห สุดสวยมากครับ เออเอาฟอนฟอนนักกันพี่น้อง บุญบั้งไฟ เออโอ้ยสังเกตเอวสังเกตเอว ก็มาแจก เอาเอาเอาลองมาเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอามาเย็บมาเย็บมาใส่ เออ โอ้สเต็ปขอบคุณ เอาเอลเอลหมอแคนเอลเอลเอลเอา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  โอ้ด้วยกันด้วยกัน อันนี้แห่บั้งไฟนะครับของคณะสีเขียว เป็นภูไทย สุดท้ายก็เป็นขบวนของนักกีฬาครับ เอ้ยขบวนนักกีฬาโบกไม้โบกมือหน่อย ไม่เห็นเลย เออคนถือป้ายธงคนถือธงคนสุดท้าย แล้วดูคิ้วหน่อย ดูแล้วดูหางตาหน่อยเป็นยังไงหางตาวันนี้ โอ้ยไม่งอนเลยหางตาวันนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบเออมา ค่อยเออ อันนี้คืออะไรอ่านว่าอะไรเป็นภาษา อะไรนะ โอ้อ่านว่าบัว นึกว่าตั้งใจเขียนผิด อันนี้เป็นเป็นคำของประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าครับ เป็นจากประเทศ จากลาวนะครับแต่เขียนเป็นสีบัวนะครับ สีบัวก็คือสีชมพูครับ อยู่ในตรีมบัว คนถือธงต่อมาเป็น คอน คอนคอนคอน อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย เออเชีย สวยจังเลยไว้มือหน่อย โอเค เหมือนคนเขียนกับหัวแต่ไม่ใช่อันนี้เป็น ภาษาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เผ่าลาว นะครับเดี๋ยวดูจากหน้านะครับดูจากหน้า นะครับอันนี้ต้นตำรับของแท้นะครับของเผ่านี้นะครับเป็นเรียบๆแบบนี้ ลาวจริงๆครับผม
มึงจะหนา สุดยอด
ไล่ไล่ประชาสัมพันธ์อ้อมไล่ยังมัน
ไล่ไปได้แล้ว
เขาหรอบอก
เข้าหลังไปพูดมาดิมันเบิร์ดเลย
โอเค
บ่ใหญ่มันเจ็บ
เข้าไปนะ
สิบสี่ยู
บอกคือบ่ใหญ่นิดหน่อยมันเจ็บข้าง
ฮะ
สิบสี่ยูหนึ่ง
สิบสี่
เพจเพจเพจเบื้องหลายบ่ เพจรัก
ลอย
ก็สันสิเปลี่ยนสันไอ้สิ
เออข่อยได้บ่มีอย่างนี้บ่มีอย่างนี้เปลี่ยนไปร้าน
ขอยุติการไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปไลฟ์ในเพจหลักก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินครับขอบคุณครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมสามารถไปติดตามรับชมได้ที่เพจวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ